ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยค่ะ เอลซ่ายิ้มหน่อย บ๊ายบาย ยิ้มหน่อย ยิ้มสวยหน่อยค่ะ ว้าย เดินค่ะเดิน ยิ้มแน่ สวยค่ะ บ๊ายบายให้กล้องหน่อยลูกบ๊ายบาย อ่ะยิ้มหน่อยก็รอยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยค่ะ ม้าเป็นอะไรนะลูก
ได้เวลาอันเป็นมง
ม้าตายเหรอครับ ไหนม้าตายสภาพม้าตายเป็นยังไง
ท่านประธาน
โอ้ยม้าคอหักใช่ไหมลูก
การแข่งขัน
ใช่ครับ
เรียน
โอ้
โอ้
ครับเมื่อกี้ลมลมไม่มา เราได้รับความอนุเคราะห์นะครับ ในเป็นการขบวนนำวันนี้นะครับ